นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามการเพิ่มมูลค่าของขยะทะเลที่ติดมากับเครื่องมือประมงพื้นบ้านที่ตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ ชาวบ้านนำมาคิดนำมาออกแบบแล้วก็ปรับแต่งเป็นนิทรรศการนะคะ แล้วก็ยังจะนำเสนอไปยังการจัดแสดงในเทศกาลการออกแบบของปักใต้ดีไซน์วีคด้วยนะคะ ติดตามเรื่องนี้กับคุณปุณรดา คชรัตน์นักข่าวพลเมืองสงขลาค่ะ
ส็อกแส็กมาจากคำใต้ที่มีความหมายว่าการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นคำที่ชาวประมงพื้นบ้านตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานำมาใช้เรียกซากหอยและซากสัตว์น้ำที่ติดมากับเครื่องมือประมง อย่างอวนปูปกติแล้วชาวบ้านจะนำมาปลดทุ่มกลายเป็นยะที่ไม่มีคุณค่า แต่วันนี้ชาวประมงพื้นบ้านกลุ่มนักรบผ้าถุงและนักออกแบบที่สนใจเรื่องชุมชนรวมกันคิดค้นออกแบบด้วยการนำเศษยะจากสัตว์น้ำมาจัดนิทรรศการเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เชื่อมโยงกับวิถีประมงและวิถีวัฒนธรรมใช้สื่อสารในงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีค
ตอนนี้หลังจากที่นักออกแบบมาจัดการเรื่องส็อกแส็กแล้วก็เอามาล้างมาเช็ดมาถูแล้วก็มาวางให้จัดหมวดหมู่เป็นระเบียบเรามีความรู้สึกว่าส็อกแส็กมันมันมีค่าขึ้นและวันนี้เราก็มาประชุมกัน เพื่อจะนำเสนอเรื่องของส็อกแส็กนะคะเพื่อจะนำไปสู่งานปักษ์ใต้ดีไซน์วีคที่จะเกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะคะ
มาลองทำกระบวนการกับส็อกแส็กเอาส็อกแส็กมาหยิบจับขัดล้างอย่างที่นิยาตบอกแล้วก็มาจัดกึ่งกึ่งเทศกาลบนพื้นง่ายๆแล้วมันก็เปลี่ยนความคิดของคนว่าเอ้ยส็อกแส็กมันสวยนะหมายถึงว่าคนในในชุมชนเองครับผมก็ที่มาที่ไปก็สุดท้ายก็มีโอกาสที่โจได้เข้ามาได้มาจากต่างประเทศแล้วก็มามาทำเรื่องนี้ต่ออย่างเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นเป็นการริเริ่มการทำงานกับชุมชนในนามของเราครับได้ได้ดีขึ้น
ครั้งนี้นักออกแบบยังได้ชวนเครือข่ายชาวบ้านรวมกันสะท้อนเป้าหมายของชุมชนที่อยากเห็นการพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้สามประเด็นสำคัญหลักๆคือการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้เด็กเยาวชนคนในและนอกชุมชนได้รู้จักจะนะการทำเมืองท่องเที่ยวที่เหมาะกับวิถีประมงสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม และสุดท้ายการเพิ่มมูลค่าส็อกแส็กให้เกิดประโยชน์รูปแบบใหม่รวมถึงการสร้างรายได้ให้ชุมชน
กิจกรรมนี้ก็ดีนะคะ อย่างน้อยๆก็คือ คนจะเริ่มออก ออกมาให้ความร่วมมือกับเรา เมื่อก่อนคนของเราพูดง่ายๆว่าว่ามันยังน้อยแต่ณขณะนี้คนก็เริ่มออกมาออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ดึงศักยภาพของคนในชุมชนเขาจะกล้าพูด เพราะว่าที่เขาพูดเพราะว่าเขามาพูดเรื่องส็อกแส็กเป็นเรื่องที่กิจกรรมที่เขาทำอยู่ทุกวันเขาสามารถพูดได้ เขาสามารถมั่นใจในข้อมูลของเขาว่าเขารู้เรื่อง แล้วก็เราก็สามารถเอาไปต่อยอดอีกหลายๆ งานของเราค่ะ
กิจกรรมนี้นอกจากสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ร่วมกันพัฒนาออกแบบชิ้นงาน เพื่อเตรียมโชว์ผลงานในงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีคในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แล้ว ยังทำให้ชาวประมงนำวิธีส็อกแส็กมาต่อยอดเป็นงานศิลปะที่สามารถสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน
นี่แบบนี้ไง ใช่เพราะว่าบ้าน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 แม่นะเขามีไงที่ที่
ปุณรดาคชรัตน์นักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลารายงานค่ะ
ที่ปลูกผลไม้ด้วยด้วยหอย ใช่เราจะทำเป็นสวนสวนหย่อมที่มาจากซอกแซก
น่าสนใจ